เสด็จ ไม่รู้หรอกว่า เท่าไหร่สอ เกือบสี่สิบนั่นแหละสอเนี่ย น้องสามสาม น้องตัวที่ไหนหรือ เดี๋ยวนี้ปล่อย มือปืนดำเนินการอยู่สอ ยังไม่ได้จับ ยังไม่ได้จับออกมาหรอกสอ อีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยสอจะจับ จับออกมาเลี้ยงช่วย แบ่งเบาภาระของมือปืนสอ สงสารเขา สอดูดู กำลังเจริญอาหารสอ ดูความเป็นเด็กน่ารัก เหรอแล้วคนหรือสัตว์ พ่อแม่ต้องดูแลเอาใจใส่นะสอนดูดูดูสอนดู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  ดูท่าจะโยนครูจัดอยู่สอน <laughs> กินเยอะ กินแต่เล็ก <laughs> นู่นนู่น รีบกินลูกจะได้โตโต อะไรพ่อซัน พ่อซันเปลี่ยนที่มาอยู่ที่ใหม่สอ มาอยู่ใกล้พ่อแล้วทีนี้ <laughs> ให้ ให้พี่ปังไปอยู่ข้างหลังแทนเพราะว่าพี่ปังไม่มีประสบการณ์ <laughs> พ่อซันเขาเก่งแล้ว เขาไม่กลัวอะไร <laughs> เอามาเอามาอยู่ใกล้พ่อเลยแหละ ต่อไปไปไหมซันเร็วเสียงให้พ่อหน่อยเร็วไปเร็วเสียงหน่อยเออ เร็วเสียงดีเสียงดีเสียงดีกัน เร็ว ได้หลายชุดแล้วเหรอสอ พ่อซัน นกรู้คำสั่งมนุษย์ สอ <laughs> เพิ่งเอามาเมื่อเช้าเลยสอ <laughs> ย้ายย้าย ย้ายเอ่อ ลัง ลังรักใหม่ <laughs> เร็วเอากับพ่อเร็วหน่อยเร็ว ครูครูขึ้นมาเลยเร็วเอาเร็ว เร็วเร็ว
กระสอบสีเขียว สูตรเพิ่มผลผลิต
เออ
พระเอกใหญ่ประจำทีมงานของสวรรค์ไทย
พ่อถ่ายรูปให้แล้วไม่ได้ถ่ายก็จะเป็นปีแล้วมาเร็ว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 
แปด เก้า สี่
เร็ว เอาครูอีกครั้งหนึ่งครูให้พ่อดูเร็วเร็วเร็ว เร็ว เออ เร็วกว่านั้น เร็วกว่านั้น เร็ว เออ เออ พ่อสันสอพ่อสัน <laughs>
แม่นผู้ใดน้อย่างหน้าขาวเปิ้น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 มาพุ่นน่ะเบิ่งไกลๆ
ตะข่ายสามชั้นสอ <laughs> อีกาดำ
เบิ่งไกลๆผู้สาวบ้าน
อีกาดำมันกวนสอ
ผู้ดีแท้
มึงมาเถอะที่นี้
คือใสแท้เจ้าไปเฮ็ดหยังมาจนน้องบาสจำบ่ได้บ้านยังจน
<laughs> อันนี้ของใครเนี่ยกำลังฟักอยู่เหมือนกัน
มึงย่องผู้ใดก็ว่าหันน่ะว่าน่ะ
ของพี่มาร์ค ยี่สิบมีนา
เดี๋ยวนั้น
ใกล้แล้วสอใกล้จะแตกอีกแล้ว
ไม่ย่องดอกอันนี้คือความจริงน้องบาสย่องผู้ใดบ่เป็นดอกคันงามก็ว่างามคันผู้ดีก็ว่าผู้ดีซั่นละให้น้องบาสถามแหน่พี่
ไอ้สามสาม สามสาม สามสาม ไม่ได้ออกนานนะลูกมา ต่อสู้กันหน่อยกับพ่อเร็วมา มาเร็วเร็วเสียงหน่อย เร็วเร็วกว่านั้น แต่มือกับพ่อหน่อยเร็วแต่มือเร็วเสียงเสียงมา ถ่ายรูปให้แล้วเร็ว แต่มือกับพ่อก่อน แต่มือ วิ่งมา มาฝั่งแจ้งๆหน่อยมามามา เร็วเร็ว แต่มือกับพ่อเร็ว มาแต่มือหน่อยแต่มือ มาแตะมือก่อนเร็ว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  เร็ว เร็ว มาเร็วเร็วเร็วฝั่งนี้ แตะมือ แตะมือแตะมือแตะมือก่อน แตะมือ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 กับพ่อก่อนมาเร็วเร็ว แตะมือแตะมือก่อนแตะ มานี่มานี่ แตะดีดีแตะดีดี แตะดีดีกว่านั้นดีดีกว่านั้นหน่อยมา แตะแตะมือกันเร็ว เร็ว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  ไม่ได้ไปไหนง่ายนะลูกมันร้อนเลยนี่ แตะมือแตะมือแตะมือ แตะมือดีดี เสด็จสามสาม นู่น ดูคู่คู่เกิดสอคู่เกิด อันนี้สามสองนี่ เร็วมาเร็ว สู้พ่อเลยมา เร็ว เร็ว ไปไหนล่ะ มึงย่านกล้องที เขาไปฮอดสวรรค์สั้นฟ้าแล้วมึงย่านหยัง นี่ อันนี้เสด็จยี่แปดสอนนี่ อนุรักษ์ไว้ มาหาพ่อเลยมา ถ่ายรูปเร็ว ไม่ค่อยจะจับเท่าไหร่หรอกสอยกตัวนี้ ลายมันสวยสอลายมันแตก สอมันเต็ม ลายแตก มีทุกอย่างสอนกตัวนี้ บัวแต้ม มาหาพ่อเลยมาฝึกง่ายสอนง่ายนกตัวนี้สอนแต่ผมไม่ค่อยจับแล้ว เร็วเร็ว หาพ่อเร็วมามามา เสียง เสียงมา เร็ว เร็ว เออมานี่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 หาพ่อหน่อยเร็ว ลงมาลงมา เร็วเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น เร็ว เร็วกว่านั้นเร็ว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  มา เสด็จยี่สิบแปดสอนตัวนี้ ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สามสิบเอาไว้สองตัวสอเอาพี่ปังกับไอ้นี้แหละยี่แปดเดี๋ยวไว้ นอกนั้นไม่รู้หายไปไหนหมด ก็เหลือชุดใหม่แหละชุดพวกสามสิบขึ้นเลยซอนี่สามสองอันนั้นสามสาม <laughs> เยสอ รีวิวให้ดู